ทุกคนผมบอกเลยนะครับ วันนี้ผมมี soundbar ที่สามารถจับต้องได้ในราคาที่ถูกมากๆนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูวันนี้ผมมากับแบรนด์อะไร เจ้าตัวนี้คือ Sarepo รหัสคือ อี ที ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ เจ้าตัวนี้เป็น soundbar ที่มีซับวูเฟอร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ทุกรูปแบบความสนุกเลย เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เชื่อว่าหลายๆ คนที่กำลังมองหาตัว soundbar ที่สามารถใช้งานได้กับทุกความสนุกราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกด้วย เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกัน สเปคการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวลำโพงตัวนี้เป็นรูปแบบลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ตัว Output Power จะแยกกันนะครับ ระหว่างตัว soundbar แล้วก็ตัว Subwoofer ตัวนี้ตัว soundbar จะอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์คูณสองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer จะอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ รวม Output ทั้งหมดรวมกันจะอยู่ที่ แปดสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ ซึ่งการขับเสียงตัวนี้ Frequency Response อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิรตซ์ ตัววัสดุตัวนี้เป็น พี วี ซี บวกกับไม้ ฉะนั้นการขับเสียงตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะมีไม้มาผสม ส่วนสุดท้ายในการใช้งานตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Bluetooth ยู เอส บี แล้วก็ในส่วนของ aux เลยนะครับ ถือว่าครบครันมากๆ แล้วสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ นอกจากตัวลำโพงของเขานั่นก็คือตัวสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสาย เอ ซี เพื่อเชื่อมต่อตัวลำโพงเข้ากับตัวไฟนะครับ เพื่อใช้งานแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ในการใช้งานให้ด้วย และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์การใช้งานที่เพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ในการลิงก์เคเบิลก็มีสายมาให้ด้วย และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้จะมีสาย aux เพื่อเชื่อมต่อนะครับ เป็นรูปแบบ ที อาร์ เอส เสียบและสามารถใช้งานได้เลย ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดตัวลำโพงกันว่าเจ้าตัวนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่ตัว sub แล้วก็ไปที่ soundbar นะครับ เดี๋ยวเราเจาะรายละเอียดไปทีละจุดเลย เริ่มจากตัวซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับ ตัวดีไซน์ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดำเลยนะครับ ออกแบบมาเป็นสีดำ ฉะนั้นใครที่มีห้องแบบมืดๆหรืออยากจะเอาไปเล่นไฟในตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ตัวลำโพงที่ขับตัว sub เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีตัวผ้า sub ชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ไม่ต้องไปแกะออกนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานได้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังตัว sub ตัวนี้จะเป็นการโชว์ศักยภาพความหนึบ ฉะนั้นอย่าเอาอะไรมากั้นเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเสียงจะไม่ออก และที่ขาดไม่ได้เลยคือการเชื่อมสัญญาณตัวนี้จะมีสายสำหรับเชื่อมสัญญาณในการเชื่อมตัวซับวูเฟอร์ไปหาตัว soundbar ตัวนี้ก็สามารถเสียบและใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะใช้งานคู่กัน ต่อมาเรามาเจาะรายละเอียดตัว soundbar กันต่อนะครับ ตัว soundbar ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่ในการ control เนี่ยจะอยู่ที่ตัว soundbar ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว sub จะไม่มีปุ่มอะไรให้กด แต่ตัว soundbar จะมีปุ่มเยอะแยะเลยให้กด เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไง ในการออกแบบดีไซน์ของเขาตัวนี้นะครับเขาจะมีหน้าจอ แอล อี ดี ให้ด้วยในการ control ด้านหน้าถือว่า high technology มากๆนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยด้านหลังตัว soundbar ส่วนใหญ่จะมีนะครับ นั่นก็คือช่องสำหรับการใส่ตัวน็อตเพื่อเอาไปขันใส่กับตัวผนังสำหรับใครบางคนที่อยากจะเอาไปยึดไว้กับตัวผนังก็สามารถทำได้ หรือ ใครไม่อยากจะเอาไปติดกับผนังตัวนี้นะครับ ตัวพื้นเนี่ยจะมีตัวกันลื่นให้สามารถวางระนาบได้กับพื้นแบบเรียบๆได้เลยนะครับ ในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครอยากจะใช้งานแบบติดผนังหรืออยากวางพื้นอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ทุกคนว่าจะตัดสินใจแบบไหน ตัววัสดุเป็นยังไง ตัวนี้จะมีพลาสติกและ metal panel มาผสม การใช้งานตัว metal panel ตัวนี้จะเป็นตัว sub ด้านหน้า บวกกับตัวพลาสติก พี วี ซี ตัวนี้โดยส่วนใหญ่ของตัว soundbar จะเป็นพลาสติก พี วี ซี ทั้งหมดไม่มีไม้มาผสมนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาเจาะรายละเอียดส่วนของตัว port แล้วก็ตัวการ control นะครับ ส่วนหน้าจอ แอล อี ดี ว่าการใช้งานมันทำงานยังไงบ้าง ตัว port เดี๋ยวผมจะพาเจาะรายละเอียดด้านหน้าก่อน สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ในส่วนของด้านหน้า แล้วช่องด้านหลังเป็นยังไงบ้าง การใช้งาน port ด้านหลังตัวนี้จะสามารถกดเปิดปิดได้สำหรับใครที่อยากจะเปิดปิดเวลาเลิกใช้งานตัวนี้ control ได้ มีช่องสำหรับการเสียบ aux ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย มีช่อง optical และตัวนี้จะมีช่อง ดี ซี in สำหรับการใส่ตัวไฟเข้าไปเพื่อเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ต่อมาด้านหน้าในการ control control อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ดู จุดแรกคือ Standby นะครับสำหรับการใช้งานตัว Standby สามารถใช้งานได้ทันที สามารถกดเปิดปิดได้ตรงนี้สำหรับใครอยากใช้งานก็กด Standby ได้ มีปุ่ม Play ปุ่ม Pause ให้ควบคุม อี คิว ในการ control ย่านเสียงได้ด้วย ถือว่าคุ้มมากๆผมบอกเลยนะครับ กด Play กด Pause ได้บวกกับตัวนี้สามารถกดปุ่มโหมดได้ในการเลือก บางคนอยากจะใช้บลูทูธหรืออยากจะใช้โหมด aux ก็สามารถใช้งานได้ในส่วนของการกดตรงนี้ก็อย่าลืมกดใช้งานกันให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ครบครันขนาดนี้ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่ดูรีวิวนี้แล้วรู้สึกชอบสามารถสั่งซื้อได้นะ ตัวนี้ยังตัดสินใจได้ไม่ครบ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันต่อนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กับตัวเพลงให้ฟังว่าลักษณะของเสียงเป็นยังไงลองไปฟังกันดูนะครับ
No, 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 no. Leave me alone! Well, he's definitely unhappy. I'm gonna try and keep him that way.
You're not a match for him, Cap.
Thanks, partner.
ข้อมูลถือว่าครบครันมากๆนะฮะสำหรับเจ้า Sarepo ET ศูนย์ สอง ศูนย์ ที่ผมเจาะรายละเอียดให้เป็น soundbar ที่สามารถจับต้องได้จริงๆ เพราะราคามันค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ ใครกำลังหา soundbar ราคาถูก ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาและสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ